ตะลึง หุ่นล่าสุดชมพู่อารยา อวดโฉมหลังคลอดน้องแอบิเกล ขึ้นแท่นคุณแม่ลูก3แล้วสำหรับชมพู่อารยาที่เพิ่งคลอดน้องแอบิเกลไปเมื่อวันที่ 30 มีนาคม 65 แม่ชมได้เผยโฉมงามของน้องแอบิเกลและโมเมนต์สุดอบอุ่นระหว่างพี่ชายและน้องสาวผ่านทางอินสตาแกรมบ่อยครั้ง โดยล่าสุดแม่ชมได้โพสต์ภาพของตัวเองเผยหุ่นล่าสุดหลังคลอดเพียง1อาทิตย์ บอกเลยค่ะว่าเห็นแล้วมีตะลึง ไม่น่าเชื่อว่านี่เหรอหุ่นหลังคลอด แถมคุณแม่ก็แข็งแรงมากๆ โดยล่าสุดไปทานอาหารญี่ปุ่นกับเพื่อนซีอย่างพลอยชวพรแล้ว และทางร้านก็มีอาหารต้อนรับหลังคลอดน้องแอบิเกลด้วย งานนี้ทำเอาหลายๆคนต่างชมเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่ชมสวยมากๆ แน่ใจหรือว่านี่เพิ่งคลอดลูก หุ่นแม่ชมดีจริงๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ